สวัสดีค่ะ ตรงนี้พื้นที่ด้านหน้านะคะ เรียกว่าการ เข้าคาน เข้าแบบคานคอดินนะคะ หลังจากที่คลิปที่ผ่านมานะคะ เราเทลีนผูกเหล็ก เพื่อเข้าแบบนะคะ สเต็ปต่อมาเราก็จะมาสู่ขั้นตอนการเข้าแบบนะคะ เข้าแบบก็คือใช้วัสดุได้หลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเหล็กหรือแบบพลาสติก หรือบางที่ก็อาจจะใช้เป็นไม้นะคะ ไม้แบบที่ตีผังด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ของเรานะคะก็เป็นแบบ ใช้แบบเหล็กอะ ล้อมด้านนอกนะคะ ก็ด้านในเราใช้แบบพลาสติกนะคะ แบบก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีทั้งแบบ เช่าแล้วก็แบบซื้อนะคะ ถ้าใครแบบเป็นผู้รับเหมาเงี้ย ส่วนมากเขาก็จะซื้อไว้เลยนะคะ หรือว่าบางคนแบบทำเป็นลังๆอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบเช่า มีให้เช่านะคะ จะพาไปดูตัวอย่างการเข้าแบบนะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังเข้าแบบผูกเหล็กยึดนะคะ ก็เละๆนิดนึง ฝนเยอะช่วงนี้ อันนี้ค่ะ รอบนอกก็จะใช้แบบเป็นแบบเหล็กนะคะ เขาก็จะ ต้องใช้ ไม้ยูคานะคะ ตอกยึดแล้วก็ผูก ให้มันแบบ แข็งแรงประกบเข้าหากันนะคะ ยึดเหล็กยึดลวดนะคะ ตอกให้มัน ยึดติดกันนะคะ ยิ่งแข็งแรงมากเท่าไหร่เวลาที่เราแบบ เทปูนเข้าไปนะคะ มันก็จะยิ่งทำให้แบบบ้านเนี่ยออกมา สวยงามสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแข็งแรงนะคะ ส่วนของตัวการเข้าแบบเนี่ยค่ะ ก็เพื่อถ่ายน้ำหนักตัวตอม่อหรือเข็มตอกเข็มเจาะด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นตัวรับน้ำหนักทั้งหมดของโครงสร้างบ้านที่ถ่ายไปยังตัว คานตัวตอม่อของบ้านนะคะ นะคะ เขาก็จะ ยึดประกบกันนะคะ 2แผ่น บริเวณ ด้านในตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีที่เราให้ดูคลิปที่แล้วจะมีการเทลีนแล้วก็ผูกเหล็กนะคะ แล้วเขาก็จะใช้ตัวลูกปูนเนี่ยค่ะ รองเพื่อไม่ให้ตกท้องช้างนะคะ ทำให้คานเนี่ยมีความ แข็งแรงนะคะ ก็จะมีตัวจอยกลางอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อทำให้ได้ระนาบนะคะ
แต่มุมตองไม่ เรียกคนของเราคนในที่